สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พบพ้อนะครับ จ่าคิดครับ มื้อนี้พามากินเมนูต้มปลาค่อครับพี่น้อง ต้มปลาค่อใหญ่ ฮ้อนๆ เลยครับ ต้มแบบลาวๆ แบบบ้านเฮานะครับ ต้มใส่บักกอก จูๆ ครับ เพิ่มความจวดจักหน่อยครับ บีบบักนาวลงไปครับ คน คนให้เข้ากันจักหน่อยครับ โอ้ พุ้นพี่น้อง เบิ่งแต่หัวแล้วครับ ปลานานะครับพี่น้อง ใส่เหยื่อกะปู โอ้ คักขนาดเลย ฮ้อนๆ กับข้าวฮ้อนๆ พี่น้อง ขาดบ่ได้ครับ แจ่วพี่น้อง นี่แจ่ว ใส่บักกอกพร้อม เฮาสิต้มแบบบ้านๆ ต้มแบบอยู่ท่งไฮ่ท่งนาจั่งซี้นะครับ ขออนุญาตเด้อ ลืมช้อนครับพี่เลย สุดยอดเลยครับ คักขนาดเมนูมื้อนี้ เข้ากัน แจ่วบักกอกขมๆ ส้มๆ มันนะ แจ่วบักกอกมันส้ม หาหม่องเสียบกันนะ ใส่พี่น้อง เดี๋ยวผู้เฒ่าว่าอย่ากินมันหนาว เมนูยามแลงครับ เหลือปลาเข็ง ปลาเข็งไว้ถ้าป่นพี่น้อง ปลาค่อมันต้องต้ม ต้มแซ่บๆ ต้มแบบบ้านๆ เฮา ต้มแบบคือจั่งจับมาอยู่ท้องไฮ่ท้องนาจั่งซี้เลยครับ มันจั่งคัก แจ่วส้มๆ มื้อนี้ได้ซ้อนใหญ่มื้อนี้ <laughs> คักขนาด มันจั่งได้ซดน้ำหลาย กับตอนหลายๆ โถ่ คักขนาดพี่น้อง เมนูโดนๆ กินเทื่อครับ แซ่บ ใส่ไข่พร้อม บักกอก บักกอกพี่น้อง มาครับ บ่เว้าหลาย กินข้าวแลงนำกันครับ แซ่บๆ พี่น้อง มื้อนี้ บ่ได้ลงคลิปโดนแล้ว ย้านพี่น้องลืมกัน จ่าคิดพาแซ่บครับ แซ่บเลยมื้อนี้ เข้าท่าเมนูนี่ มีลูกโดดพร้อมนี่พี่น้อง คักขนาด บ่ได้บรรยากาศเนาะพี่น้อง บ่ได้บรรยากาศปานใด ช่วงนี้ต้องกินอยู่ข้างหนองจับมาใหม่ ใส่เบ็ด เหยื่อกะปู ปลาค่อมักหนานะครับ หน้านี่ใส่เหยื่อกะปูพี่น้อง ใส่หน้าถ้ำ มาแล้วครับ เอิ้นอีกเทื่อนึงแหละ กินข้าวแซ่บๆ กันครับ ข้าวแลงครับ คักขนาดมื้อ เมนูนี่ ลูกโดดพี่น้อง ซดน้ำ ผัก ไผเห็นรอบดึกแล้วอย่าหิวข้าวนะครับ บอกเลยว่าแซ่บอีหลี ข้าวก็ฮ้อน ต้มปลาก็ฮ้อน มาครับ แซ่บๆ เหมือนกัน